สวัสดีครับ SunitJo นะครับ SunitJo Travel Channel YouTube นะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำ วิธีการ เอาเพลงของ แบบฉบับ YouTube นะครับ เพลงลิขสิทธิ์ของ YouTube นะฮะ ซึ่งเอา ไปคลอใน เป็นเสียงเบาๆดนตรีเบาๆนะครับ ในวิดีโอต้นฉบับของเรานะครับ สำหรับ YouTube นะครับก็เป็นที่ทราบนะครับ คือจะเน้นเรื่องลิขสิทธิ์นะฮะเพลงอื่นๆก็ ที่จะทำต้องระวังเรื่องเพลงลิขสิทธิ์นะครับ คือจะไม่สามารถเอาไปลงได้นะครับ ก็จะโดน เตือนนะครับ โดนเตือนเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ ก็ต้องระวังนะฮะ อันนี้จะเป็นเพลงแนะนำเป็นเพลงของ YouTube Channel เองนะครับ ซึ่งเป็นเพลงของ YouTube เองนะฮะที่เป็นลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับ ก็จะมีประมาณ 150,000 เพลงนะครับใน YouTube Channel ที่เราสามารถเลือกได้นะครับ อันนี้จะเป็นวิธีอย่างง่ายที่สุดนะครับ ในการนำเพลง เข้าไป ไว้ในวิดีโอ YouTube ของเรานะครับ ซึ่งเราสร้างสรรค์ทำเป็นวิดีโอมาแล้วนะครับ แล้วก็ Upload ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวSunitJoจะลองมาเลือกนะครับ แล้วก็ลองทำดูนะครับแบบอย่างง่ายนะฮะ เดี๋ยวนะครับSunitJoจะลอง เอาเรื่องนี้นะครับแล่ปลาดิบ แบบซาซิมิขั้นเทพนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวจะลองเอาเพลงใส่เข้าไปดูนะครับ อันนี้มียอดวิวอยู่ประมาณ10,000 กว่านะครับ10,000 กว่า วิวนะครับ ในการชมนะครับ เดี๋ยวลองทำแบบอย่างง่ายนะครับ เมื่อสักครู่บันทึกไปแล้วหนึ่งคลิปนะฮะอันนั้นอีกแบบหนึ่งครับอันนี้แบบง่ายที่สุดนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ เรามาเลือก เข้ามาที่ YouTube Channel หน้าของเรานะครับ นี่สังเกตดูครับเป็นหน้า YouTube Channel ของ SunitJo Travel นี่ของผมเองนะครับ ก็จะเลือก อันดับที่2นะครับ ก็เลือกที่ตัวของวิดีโอเลยนะครับ ที่เรา Upload ลงไปแล้วนะครับ เลือกเลยครับ คลิกครับ คลิกปั๊บเข้าไปที่ภาพวิดีโอนะฮะ มันจะเข้ามาในหน้าของ ที่เล่นเล่นนะฮะ
โจครับ
ที่มันกำลังจะเล่นนะครับ ก็
เดี๋ยวนี้เรามาดูวิธีการแล่ปลานะ
นี่ครับ ขั้นตอนที่ 3นะฮะคลิกตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ
ที่นี่คือหาดบางเบิด
รูป โน้ตตัวโน้ตนะครับ
เป็น
คำว่าเสียงนะฮะคลิกตรงนี้เลยครับ
เจ๊ดวงนะครับเจ๊ดวงอยู่ที่หาดบางเบิด
คลิกปั๊บ เพื่อเอาเพลงเข้าไปนะครับ นี่มันจะมานะขั้นตอนที่3จะมาที่หน้านี้นะครับ คลิกมาอีกหน้าหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
เป็นหน้าเขาเรียกว่าหน้าเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ให้กับวิดีโอนะฮะ
เดี๋ยวนี้เรามาดูวิธีการ
อันนี้หมายถึงวิดีโอต้นฉบับของ SunitJo ซึ่งยังไม่มีดนตรีนะครับ
แล่ปลานะครับ
นี่นะครับ
ที่นี่คือหาดบางเบิด
ยังไม่มีดนตรีนะครับ เดี๋ยวSunitJoจะเลือกเพลงนะฮะ
เป็นแพปลาของ
ขั้นตอนที่4นะครับ เลือกตรงนี้ครับ
เจ๊ดวงนะครับเจ๊ดวงอยู่ที่หาดบางเบิดนะครับ
เลือก
ที่นี่มีอาหารทะเลสดๆทุกวัน
เหมือนแว่นขยายนะครับ ในการค้นหาครับเลือกเลยครับ
สำหรับท่านที่มาเที่ยวที่หาดบางเบิดก็
เลือกเพลงนะครับ ให้มันพอดีกับ
มาชมแล้วก็มาซื้อได้
เวลาของวิดีโอของเรานะฮะนี่ครับ 5 นาที 14 นาทีนะครับ
เป็นอาหารทะเลที่ได้มาจากอ่าวบางเบิดนี่แหละครับ ก็ไม่ไกลนะครับก็มีทั้ง
ก็มาเลือกนะครับถึงไม่ได้เป๊ะก็ให้ใกล้เคียงนะฮะ <coughs> เพื่อเพลงจะได้พอดีกับ
กุ้ง ปู
วิดีโอนะครับ
ปลา แต่วันนี้สุนิจโจจะมาชมพามาชมวิธีการ
มาเลือกตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวนะครับ5 นาที 14 วินาทีนะครับผมมาดูก่อนนะว่ามีไหม
แล่ปลานะ อันนี้ก็เรียกปลาอะไรครับ ปลาหลังเขียวปลาหลังเขียว
นี่ครับเลื่อนดูด้านล่างนี้ครับด้านล่างที่มันกำลังเลื่อนอยู่นะฮะเลื่อนดูเพลงของ YouTube Channel ของเขาเองนะฮะ
ตัวนี้จะ แล่เอา ไปทำอะไรนะ
ว่าเพลงที่เราถูกใจก็เลือกดูเลยครับ
ปลาดิบนะเหมือนคล้ายๆซาซิมินะอ๋อ
คลิปนี้ค่อนข้างยาวนะครับ5 นาทีก็หาเพลงยากนิดนึง
นี่ครับลักษณะเนื้อปลานะก็จะเป็นปลาเนื้ออ่อนนะแต่ว่าไม่ก็จะมีก้างนะ
เดี๋ยวลองดูเพลงนี้ครับ เราเลือกดูได้นะครับถ้าเราไม่ชอบเราก็เลือกใหม่ได้นะฮะ อันนี้จะเป็นเพลง แนวร้อนแรงนะฮะSunitJoไม่ชอบนะครับ นี่แต่ก็เพราะดี เดี๋ยวลองเพลงนี้ใหม่ครับ ถ้าไม่ชอบก็เลือกอันอื่นได้นะฮะนี่ครับ อันนี้ soft หน่อยครับ อันนี้ความยาว 5.05 อันนี้วิดีโอของSunitJo 5.14 ก็ใกล้เคียงครับไม่เป็นไรครับตอนท้ายๆจะจบ ก็ถือว่า balance กันได้ครับ ก็คือเลือกครับSunitJoชอบอันนี้นะฮะ นี่ครับขั้นตอนก่อนที่จะบันทึกนะฮะการเลือกคือSunitJoเอาดนตรีนี่นะครับมาเลือกตรงนี้ครับ นี่ครับเคล็ดลับ ที่สุดนะครับ ตรงนี้ครับเพลงนะครับคือมาเลือกลูกศรตรงนี้นะครับ ครับเลื่อนเลยครับ มันจะบอกนะครับว่าถ้ามาริมนี่ครับมันจะบอกว่าเพลงเท่านั้นนะครับถ้ามาตรงกลางนี่เขาจะบอกว่าชอบเท่าๆกันนะฮะก็คือทั้งเพลงทั้ง เสียงต้นฉบับให้เท่ากันนะฮะ ก็คือในการปรุงเสียงปรับปรุงเสียงนะครับ แต่ทีนี้ที่เขานิยมทำกันนะครับแล้วSunitJoก็ชอบครับคือมาด้านซ้ายสุดนี้ครับ ชอบเสียงต้นฉบับนะครับ ก็คือว่าจะเอาเสียงต้นฉบับเนี่ยเด่นกว่าเสียงดนตรีนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ให้สังเกตดูมาด้านซ้ายสุดเลยนะครับด้านซ้ายสุดนี้นะครับคือหมายถึงว่าเอาเสียงต้นฉบับ นะครับเป็นหลักนะฮะเสียงดนตรีเบากว่านะครับแต่ถ้ามาขวาสุดนี่คือเสียงดนตรีจะทับหมดเลยนะครับทั้งเสียง วิดีโอต้นฉบับทับทั้งหมดเลยนะครับจะมีแต่เสียงดนตรีนะฮะก็ไม่แนะนำนะฮะสำหรับ ผู้ที่ทำ YouTube นะครับ นี่ครับแนะนำเป็นด้านซ้ายสุดนะครับโอเคสรุปง่ายๆคือเอาด้านซ้ายสุดดึงมาซ้ายสุดเลยครับ นี่ครับจะได้เพลงคลอไปกับวิดีโอของเรานะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเลยครับนี่ครับ ไอตัวนี้วางตำแหน่งเสียงเนี่ยจะทำไม่ทำก็ได้นะครับตัวนี้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือการวางตำแหน่งเสียงก็หมายถึงว่า มันจะดูขีดเวลาต้นจนจบนะขีดของมันของเพลงนะครับตัวนี้ครับมันจะเหลือท้ายๆนิดเดียวนะครับที่ว่า ไม่เท่ากันนะก็ไม่เป็นไรครับแล้วแต่ชอบครับสุดท้ายนะครับนี่ครับSunitJoแนะนำครับสุดท้ายบันทึกครับถ้าชอบเสร็จอะไรเสร็จกดบันทึกเลยครับนี่ครับได้แล้วครับกด2ครั้งนะบันทึก ใช้เวลาสักครู่นะครับมันจะเตือนนะครับแล้วบอกว่ากดบันทึกครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วเดี๋ยวสังเกตดูมันจะหายออกไปจากหน้านี้นะครับ นั่นคือการเสร็จสิ้นวิธีการ ทำเสียงเพลงคลอ เสียงวิดีโอต้นฉบับนะครับ แล้วก็มันก็จะหายไปก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเราก็ไปติดตามดูอีกทีตอนที่ว่ามันจะทำนะครับ ใช้เวลาทำไม่น่าจะเกิน5นาที10นาทีนะครับในการประมวลผลนะครับ ก็เสร็จแล้วก็เราลองไปเปิดดูนะครับ นั่นแหละครับคือเสร็จสิ้นนะครับวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการ เอาเพลง มาคลอกับ วิดีโอต้นฉบับ ของเรานะครับ ในแบบฉบับของ YouTube Channel นะครับ <coughs> ถ้ามีข้อข้องใจอะไรนะครับ ก็โทรมาปรึกษาได้นะครับ หมายเลข 0980641749 ครับ SunitJo Travel Channel ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ